ไขข้อข้องใจทำไมเลิกเล่น IG คนดังมีเหตุผลหลากหลาย ช่วงที่ผ่านมาก็มีเหล่าศิลปินดาราหลายคนต้องเลิกเล่นโซเชียลมีเดียสุดฮิตอย่าง Instagram ทั้งที่บางคนก็มียอดผู้ติดตามในหลักหลายแสน ด้วยเหตุผลแตกต่างกันออกไป ซึ่งต้องยอมรับค่ะว่าปัจจุบันสื่อโซเชียลมีเดียนานาชนิด สามารถเชื่อมคนดังให้เข้าถึงบรรดาแฟนคลับได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคงไม่สามารถปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นทั้งหลากหลาย ทั้งแง่บวกและแง่ลบได้ จนบางคนทนแรงเสียดทานเหล่านี้ไม่ไหว จนต้องขอบาย หรือบางคนเลิกเล่นเพราะว่าเหตุผลส่วนตัวสุดติสว่าไม่มีเวลา และอีก108เหตุผลของเหล่าคนดัง ที่หันหลังให้โซเชียลมีเดียยอดฮิตชนิดนี้ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีใครบอกลาอินสตาแกรมกันบ้าง ขอเริ่มสตาร์ทกันด้วยพระเอกหนุ่มไซส์กระทัดรัดอย่างอ๊อฟชนะพล ที่ดูเหมือนว่าไม่ถูกโฉลกกับสังคมโซเชียลเอามากๆ เริ่มจากถูกมือดีปลอมไลน์แล้วไปหาผลประโยชน์ในทางไม่ชอบ ใช้ไลน์ปลอมไปหลอกคุยกับบรรดาหนุ่มๆชาวสีม่วง ซึ่งพระเอกหนุ่มไม่รอช้าค่ะ รีบแจ้งความดำเนินคดีคนทำผิด ถึงแม้ว่าจะเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู ซึ่งหนุ่มอ๊อฟก็หวังว่าเรื่องยุ่งๆจะจบ แต่ที่ไหนได้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเข้าไประลอกใหญ่ ลามมาถึงอินสตาแกรมของหนุ่มอ๊อฟที่ดันโดนมือดีแฮ็ก IG เสียอย่างนั้น ล่าสุดหนุ่มอ๊อฟก็ได้ตัดสินใจโพสต์ข้อความอำลา IG ว่าขณะนี้มีคนแฮ็ก IG อ๊อฟนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีอ๊อฟประกาศปิด IG ของอ๊อฟครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับของหนุ่มอ๊อฟออกมาดราม่าชุดใหญ่ หวังว่าหนุ่มอ๊อฟจะกลับมาเล่น IG ใหม่อีกรอบนะคะ ขยับมาที่ลูกทุ่งสาวขาแดนอย่างสาวกระแตนิภาพรที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอประกาศเลิกเล่นอินสตาแกรมเพราะว่าถูกมรสุมข่าวด้านลบ มีผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาต่อว่าต่อขาน สร้างความไม่สบายใจให้สารพัดถึงขนาดเจ้าตัวตามบล็อก follow ป่วนจนเมื่อยนิ้ว โดยสาวกระแตโพสต์ข้อความว่าแต่บล็อก follow หมดนะ ถ้าเข้ามาด่าก็ไม่ต้องเข้ามาเนอะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเนอะ รัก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  จากนั้นไม่นานสาวกระแตก็ได้เปิดอินสตาแกรมอันใหม่ พร้อมกับลงรูปที่มีข้อความประกาศไว้ว่า ประกาศนะคะ แต่เลิกเล่น IG แล้ว IG ทั้งหมดที่เห็นเป็น IG ปลอมที่ทำขึ้นมา แต่ตอนนี้แต่ขอเว้นวรรคการเล่นไปก่อนนะคะ แต่เจอเรื่องไม่ดีช่วงนี้เยอะแยะมากมาย จนตอนนี้เกินจะรับไหว เหนื่อยที่จะมาคอยตอบคำถามแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกัลยาณมิตรทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจมาตลอด แต่ขอพักสักพักนะคะ รักรักรักกันกอดกันเนาะ ต่อด้วยสาวพลังเสียงดีอย่างเจนนิเฟอร์คิมที่เลือกอำลาโลกแห่งอินสตาแกรมไปอย่างเงียบๆ หลังจากถูกเหล่าแฟนคลับผู้เข้าประกวดรายการ The Voice เข้ามาถล่มด่าใน IG ของนักร้องสาวชนิดต่อเนื่องแบบไม่มีพัก เจ้าของ IG ใช้ความสงบนิ่ง สยบความเคลื่อนไหวอยู่นาน จนอดทนไม่ไหว ก็ต้องออกมาตอบโต้บ้างจนเหนื่อย สุดท้ายเพื่อป้องกันอาการเก๊กซิม เจ๊คิมก็เลยเลือกทางออก โดยการขอปิด IG อย่างถาวร ไม่ต้องรับรู้ข้อมูลอะไรกันอีกต่อไป แต่ที่เลิศไปกว่านั้น ล่าสุดเจ๊คิมก็แอบโพสต์ข้อความแบบอย่างเชิงเบาๆใน Facebook ของตัวเองว่า ใครคิดถึง IG เจ๊คิมเรียลโฟยกมือขึ้น อ้าว มาลุ้นกันต่อค่ะว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรกันหนอ ถัดมาอีกหนึ่งหนุ่มอย่างหนุ่มเอกสุภากร หรือที่ใครๆรู้จักกันดีในนาม เอกท่าไม้ เด็กวัดร้อยล้าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เลิกเล่นอินสตาแกรมเช่นเดียวกันก็เพราะว่าหนุ่มเอกก็ต้องทำงานธุรกิจส่วนตัวที่ยุ่งจนเกือบจะไม่มีเวลาพัก รวมถึงมีงานถ่ายละครเข้ามาเพิ่มอีก ทำให้ไม่มีเวลามานั่งอัปเดตรูป หรือคอยเอาใจแฟนๆที่มาคอยคอมเมนต์ในอินสตาแกรมเอาเป็นว่าใครที่อยากจะเห็นหน้าหล่อๆของหนุ่มเอก ก็ให้ไปดูที่อินสตาแกรมเพื่อนๆคนอื่นได้นะเจ้าค่ะ ส่วนนางเอกสาวขาแซบอย่างสาวพลอยเชอร์มาน ที่ประกาศว่าจะหยุดเล่นอินสตาแกรมนานถึง1เดือน ด้วยข้อความว่าให้ฝากร้านไปเลย1เดือน เอาให้เต็ม เพราะรำคาญอินสตาแกรมที่ชอบมาฝากร้านอย่างไม่มีมารยาทสุดจะทน เพราะว่าสร้างความเดือดร้อนและน่ารำคาญใจให้แก่เหล่าศิลปินดารามากมาย โดยไม่มีความเกรงใจกันเสียเลย รวมถึงตัวนางเอกสาวด้วย เลยประกาศมาตรการขั้นเด็ดขาดเลย ว่าจะขอเลิกเล่นอินสตาแกรมเป็นเวลา1เดือน ถ้ายังจะฝากร้านกันอีก อ้าว ทราบกันทั่วหน้านะเจ้าคะ ปิดท้ายกันที่หนุ่มน้อยที่โด่งดังมาจากซีรีส์ฮอร์โมน อย่างหนุ่มตัว เพราะว่าอยู่ดีๆ เจ้าตัวก็ประกาศว่าจะเลิกเล่นอินสตาแกรมซะอย่างนั้น ก็เลยทำเอาหลายๆคน หรือว่าเป็นเพราะเพศที่3เข้ามาวอลแวนเลยรู้สึกไม่ดีหรือไม่ ก็เป็นเพราะว่ามีปัญหากับสาวที่กำลังคุยด้วยอยู่ ซึ่งหนุ่มตัวเผยว่าขอพักไปจนกว่าจะรู้สึกว่าการเล่นอินสตาแกรมแล้วมันมีความสุข คือความสุขในการดูรูปมันหายไป พูดได้เศร้าซอยเสียนี่กระไร สาวคนไหนที่อยากจะให้หนุ่มตัวกลับมาเล่นอินสตาแกรมก็ส่งกำลังใจกันอย่างหนักหน่วงหน่อยนะจ๊ะ เล่นอินสตาแกรมเอาสนุกคึกแต่พอดี แต่ถ้าเรื่องปวดหัวมากมี ก็เลิกเล่นดีกว่าเนอะ